คุณน้องนะบอกกับพ่อกับแม่ได้เลยพ่อสุฝาสอยดาวเปิดแล้ว นะ เบอร์ละ10 บาทดวงละ10 บาทแหงนคอรอคอยสอยลงมาได้เลยโยมนะรักษาประเพณีไทยสอย 1 โลง80 บาทยอมนะ8 ตัวนะ1 โลง80 บาทแต่ถ้า1 เวลา 2,500 นะ ว่าไงโยม แกบริเก นะก็เลยเชิญเจริญพรคุณโยมนะแก้บน1 โลง80 บาทแก้บนตั้งแต่ปีที่แล้วโยมก็ให้ดอกหลวงพ่อไปเป็น100นะเป็น10 ตัวไปนะบนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว80นะเราก็มาเพิ่มดอกให้หลวงพ่อ20เป็น100นะจากแก้บน8 ตัวเป็น10 ตัวได้โยมนะ1 มัดมี10 ตัวนะ1 มัดมี10 ตัวเราก็แถมให้หลวงพ่อสักหน่อยให้ดอกหลวงพ่อสักนิดนึงนะบนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะเราก็ให้ดอกหลวงพ่อได้บางคนบอกแก้บน3 ตัวนะก็ซื้อไป5 ตัวก็ได้โยมนะบางคนแก้บน9 ตัวก็ซื้อไป10 ตัวก็ได้นะทำบุญเผื่อทำบุญแผ่ให้หลวงพ่อได้นะมัดละ10 ตัว1 โลมี8 ตัวนะแต่1 มัดมี10 ตัวโยม1 มัดก็100โยมก็บูชากันได้ ถามได้นะโยมนะตรงนี้ตอบไปทุกอย่างโยม ทองแท่งทองแผ่นนะอยู่ในกำแพงแก้วโยมนะตอนนี้ยังไม่ได้ยกลงมาตอนเย็นจะยกลงมาโยมนะก็ไปเขียนชื่อลงบนแผ่นยันโภคทรัพย์ที่ท้ายอุโบสถกันได้นะใครจะถวายทองแผ่นทองแท่ง นะทองแท่ง6 กิโล500 บาท1 กิโล200 บาทนะเป็นแผ่นยันโภคทรัพย์แผ่นทองแผ่นละ20 บาทนะก็ไปเขียนชื่อกันได้นะไปจารึกชื่อเว้นทุนความนามสกุลที่เป็นทะเบียนเอาไว้หล่อเลี้ยงอัตภาพกันนะชื่อของเราจะได้หลอมรวมอยู่ในองค์พระนะเราจะได้มีความสุขความเจริญเจริญนะไม่ต้องรอไปดูหมอดูแล้วหมอดูเขียนแผ่นยันโภคทรัพย์ให้ไปฝากไว้ตามฐานพระนะแต่นี้เราเขียนแล้วมันหลอมไปเป็นองค์พระเลยนะติดแท่นแล้วติดแน่นทนนานนะลายของไปไม่ส่งโลกไทยเอาจากเรือไปยันเลยโลกกันได้
ไม้บ้างเราก็ ทำบุญไปไงก็คือทำบุญช่วยแก้ทองไปนะ
49 บาทนะหรืออยากได้ระฆังทองระฆังทองนะระฆังทองเอาไปตั้งหน้ารถ เอาไปแขวนหน้ารถนะก็ดีเหมือนกันโยมนะ200 บาทหรืออยากจะได้ป้ายหลวงพ่อเหลือนะป้ายบ้านนี้ดีมั่งมีสีสุขนะบ้านนี้ดีอยู่แล้วมั่งมีสีสุขก็200 บาทนะหรือว่าร้านนี้ดีค้าขายร่ำรวยก็100 200 บาทเหมือนกันต้องเขียนไป199เลยโยมแต่บาทนึงไม่ต้องพอนะทำบุญกับหลวงพ่อเลยนะก็เลยเดินมาศรัทธาโยมมาแล้วไม่ต้องไม่ไวจะเลิกขยับเข้ามานะ เวลาเราเริ่มขยับประมาณทุกขณะทุกขณะตอนนี้ก็ใกล้จะ10 โมงแล้วนะโยมนะสำหรับใครจะไปร่วมงาน
กี่ตัวครับ
ก็ไปใครจะไปร่วมงานอาจารย์สมชายนะงานฉลองรูปเหมือนหลวงพ่อทวีนะรูปเหมือนหลวงพ่อทวีนะที่ศาลาตาประเรียนวัดหงส์ก็ได้โยมนะหลวงพ่อสมชายก็จัดงานที่ศาลาตาประเรียนนะใครจะมาร่วมด้วยช่วยจัดงานมุทิตา นะฉลองรูปเหมือนหลวงพ่อทวีก็ไปที่ท้ายศาลาตาประเรียนนะไม่รู้มีของแจกหรือเปล่าไม่โยมนะฉันบอกไม่ได้ โยมต้องลองไปดู เป็นการประชาสัมพันธ์โฆษณาตัวเองซะก่อนมาถึงแล้วก็จุดธูปบูชาพระพุทธจุดเทียนบูชาพระธรรมดอกไม้หนึ่งการบูชาพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยหนุนพระสงฆ์ช่วยค้ำคูณให้ชีวิตของเรามั่นคงแข็งแรงกันก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาคุณโยมมาแล้วก็จุดธูปจุดเทียนประกาศประชาสัมพันธ์ตัวเองซะก่อนว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรแก้บนให้ใครแก้บนเรื่องอะไรตอนนี้สำเร็จแล้วนะหลวงพ่อจงรับรู้รับทราบนะจะได้ติดจะได้ขัดจะได้มีเวรมีภัยกับตัวข้าพเจ้าและครอบครัวเลยนะหรือใครจะแก้บนลิเกเป็นเวลา 2,500 ยอม นะตอนนี้ก็ได้30 กว่าเจ้าภาพแล้วนะคุณโยมอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญร่วมบุญร่วมกุศลก็มากันด้านนี้ด้านนี้โยมนะมาแจ้งความประสงค์จำนงหมายว่าข้าพเจ้าบนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่าจะแก้บนหนึ่งเวลา นะก็มาลงชื่อกันได้โยมตอนนี้ได้30 กว่าเจ้าภาพแล้วหรือว่าใครจะแก้บนเป็นตัวเป็นโลง
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะวัตถุมงคลนะจ๊ะ
นะโลงหนึ่งก็ 80 ตัว 80 บาทโยม 8 ตัว80 บาทแต่เรามัดไปแล้วมัดละ 10ตัวโยมก็แถมก็ได้นะโยมนะ
วัตถุมงคลใกล้จะหมดอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมนต์
แถมไปเลยมัดละ 100 นะหนึ่งตัวก็ได้
ไม่เป็นก็ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมนต์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมนต์
นะแก้บนจากปีที่แล้วก็ให้ดอกหลวงพ่อสักนิดนึง
นะโดยเฉพาะน้ำมนต์นี้นะคุณโยมนะ
หรือใครอยากจะร่วมเททองหล่อพระก็ด้านบนนะโยมนะด้านท้ายอุโบสถ
หาครับ นะติดไม้ติดมือไปคนละแพ็คคนละแพ็คคนละแพ็คเลยนะคุณโยมนะ
ข้างบ่าน้ำหรือใครหิวกระหายอยากจะทานน้ำ
ไว้เป็นสิริมงคลแก่พระสงฆ์มา
อยากจะทานข้าวทานปลาเรามีโรงทานท้ายอุโบสถโยม
ฐานมาจะได้ยิ้มชื่นใจว่า
นะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว อาตมายังไม่ได้ฉันเลยเหมือนกันโยมเมื่อเช้าไม่เห็นรถ
น้ำมนต์ ผ้า ไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นน้ำทองก็จะเป็นรองน้ำมนต์นะคุณโยมนะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอยู่ นะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็ด้วย น่ากินน่ากินก็
นี่น้ำมนต์อันนี้สำคัญเลยน้ำมนต์
นะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะเจ้าภาพใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
มาแล้วจ้ะ
อยู่ท้ายอุโบสถโยมนะข้าวราดแกงขนมหวาน อาทิตย์โยมคุณโยม สนอ เสเลี้ยงนะเจ้าภาพที่28คุณโยมสวิง พุกจุ้ยเจ้าภาพที่29คุณโยมประจวบจิราพรเจ้าภาพที่30คุณโยมเกียว มัชชิมาเจ้าภาพที่31คุณโยมนางสาวสมาพร
ไปไหนย่าไปไหน
เจ้าภาพที่32คุณโยมสังวานเพชรอภัยเจ้าภาพที่33คุณโยมพง สลัน จันเปียเจ้าภาพที่34คุณโยมบรรจงพระพักดีเจ้าภาพที่35คุณโยมจันสุขสวัสดิ์เจ้าภาพที่36
ของเพียงแต่มีใจให้กันบ้างนะก็แบ่งสรรปันส่วนให้อื่นเขาไปไหว้พระกันก่อนเราแก้บนรอสักครู่ยังไงวันนี้ไม่เก็บหรอกนะใครมีทูบแล้วเราให้เจ้าแก้บนทุกคนโยมนะเพราะฉะนั้นก็แบ่งเนื้อที่กันสักหน่อยตอนนี้ก็จะให้คณะกรรมการได้เข้าไปชี้แจงได้เข้าไปขอความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพราะผมแม่ผมทั้งหลายที่นั่งอยู่ในโบสถ์เนี่ย เป็นพระภูมิทั้งหลายด้วยเมตตากรุณาอุเบกขาออกมาจากโบสถ์นิดนึงเดี๋ยวลิเกเข้าไปรำแล้วมันจะรำไม่ได้บางคนก็จะเข้าไป ไปจุดธูปขอพรกราบขอพรหลวงพ่อก็จะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็แบ่งสรรปันส่วนกันนิดนึงให้ลิเกเข้าไปได้ให้คณะกรรมการเข้าไปจัดแจงคณะกรรมการบอกว่าโยมออกมาตรงนี้โยมก็เชื่อมาให้โยมนะแต่ชื่ออย่าโยมนะโยมนะได้เด็กที่เราที่เดียวกันอาจจะได้มีเวลาก็อยู่ดูกันแล้วอยู่กันไม่ตั้งใจ มาผลแล้ว อย่าได้ลบหลู่กันเลยก็รบกวนที่โบสถ์โตไม่ทันแล้วโยมเลย โบสถ์หลังใหญ่ขนาดไหนก็โตไม่ทันโยมเข้าไปทำแค่ที่อยู่ในโบสถ์หมดแล้วก็จะเริ่มมา เดี๋ยว 10 โมงครึ่งเราให้โยมเข้าไปแน่นอน เรารับประกันได้ว่าแก้บนเสร็จวันนี้แน่นอนใครที่มีทูปแล้วใครยังไม่มีก็ให้ร่องไว้นะโยมนะเวลาก็ ใครยังไม่มีทูปแก้บนลิเก ใครยังไม่ได้จุดธูปบอกกล่าวเล่าความหลังประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ในพระพุทธอะไรนามสกุลอะไรแก้บนเรื่องอะไร รายว่าในวายยิ่งยงโยมนะจุดธูปบูชาพระพุทธจุดเทียนบูชาพระธรรมดอกไม้หนึ่งกำบูชาพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยหนุนพระสงฆ์ช่วยรับโมนะชีวิตของเรามั่นคงแข็งแรงนะมาแล้วเรามาทำบุญสูงบุญส่งบุญร่มบุญเย็นบุญเก่งพระพานอย่าให้ใครมาว่าเราได้เลยนะก็ตั้งจิตมาไปตั้งใจมาในบ้านเสียค่ารถค่าโดยสารกันแล้วก็ขอให้ได้บุญได้กุศลกลับไปโยมนะอย่าได้ความติดข้องหมองใจกันเลยนะหรือว่าใครจะมาชี้แนะคณะกรรมการว่าทำอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีเราก็รับฟังนะโยมนะ
กาแฟนมเย็นเจอยู่หลังโบสถ์
สำหรับใครจะเททองหล่อพระนะโยมนะก็อยู่ในเต็นท์สีขาวท้ายอุโบสถข้างโรงน้ำโรงทานนะโยมนะเข้าไปได้เลยนะไปเขียนแผ่นทองถวายทองท่านทำแผ่น สำหรับใครที่มาร่วมงาน มุทิตาฉลองเรื่องเหมือนหลวงพ่อทวีตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะโยมนะมาที่ท้ายศาลาได้เลยศาลาการประเรียน ไม่รู้มีของแจกหรือเปล่าที่เบาๆโยม
เอาลิเกเอาลิเกไปเอาโน่น
หน้าตรงนี้
เนี่ยทูบเทียนเอานี่นี่
ก็เป็นเรื่องพาโยมนะใครจะมาร่วมงานก็ไปได้เลยตอนนี้นะร่วมงานมุทิตาฉลองเรื่องหลวงพ่อทวี
มีป่ะ20 ตัว
น้ำมันอยู่ด้านบนโยมที่ศาลาน้อยนะ
ลิเก20 ตัว
ใครอยากได้น้ำมันมนต์น้ำมันเลี้ยงขา น้ำมันหลวงพ่อ
เขาไม่มีตังค์ทอนใช่ไหม
ไม่ อ๋อซื้อที่นี่ก็ได้ใช่ไหม
ถูกร้อยเทียนร้อย ถูกร้อยเทียนร้อยเอานี่เลยถูกร้อย
นะก็เลยพาดูน้องตอนนี้ก็ใกล้แล้วเลย40 นาที 40 นาทีเราจะเริ่มเวลาแก้บนรอบแรกแล้วลงนะตอนนี้ก็รอเวลาลิเก นะรอความพร้อมของลิเกละ นะโยมตอนนี้ใครยังไม่มีชื่อใครยังไม่ได้ลงชื่อแก้บนเป็นเวลา ใครยังไม่มีชื่อแก้บนเป็นตัวบนเป็นตัวให้ว่างให้ไวนะโยมนะอีก10 นาทีเราจะเริ่มงานไปแล้วเราจะเริ่มแก้บนลิเกกันแล้วใครยังไม่มีชื่อเลยว่าให้ไวมาเยอะขยับมาตัวละ10 บาทหนึ่งร้อยมี8 ตัว4 บาท10 บาทแล้วนะหนึ่งมัดมี60 ตัว100นะแก้บนแค่8 ตัวก็เหมาเป็นเงิน1 ตัว2 ตัว2 ตัวแล้วนะไปเพิ่มหลวงพ่อได้นะเรื่องตกบอกตกบอก ปีที่แล้วถวายหลวงพ่อ10 ตัว
ตัวเราก็ส่งดอกได้สองตัวสามตัวได้โยมเป็นการทำบุญกับหลวงพ่อที่เราจะทำบุญเป็นเวลาเลยนะสองคณะตอนนี้ก็40กว่าจะเข้านะโยมนะเดี๋ยวก็จะได้เรียกเป็นคณะคณะเข้าไปนะโยมตอนนี้แก้บนเป็นเวลารอสักครู่แก้บนเป็นตัวใครที่อยู่ในโบสถ์ก็ยกไปออกมานิดนึงเลยเดี๋ยวลิเกจะไม่มีที่ยืน เดี๋ยวคณะกรรมการก็ช่วยเราไปดูนิดนึง แล้วคณะกรรมการบอกว่าทางนี้ลุกญาติโยมก็ลุกนะโยมนะอย่าอดใจเลย เดี๋ยวจะเกิดการมุสาวาทเข้าเดี๋ยวจะโกรธจะเคืองเดี๋ยวอดใจไม่ได้ นะเดี๋ยวเพราะเราจะไม่เชื่อนะโยมนะต้องโยมจะไม่หนีเดี๋ยวจะมีเรียกว่า การอยู่พระหมอใจกันไปนะคนอื่นจะอยู่ไม่ไหนก็นะเราห้ามเข้าไปชี้บอกให้ขยับนิดนึงครับไม่ใช่บอกมันไม่ไหนนะก็ช่วยกันนิดนึงนะก็บนก็บนนะก็มีมุทิตามีกรุณามุทิตาอุเบกขา ช่วยกันนิดนึงนะแบ่งสรรปันส่วนกันโบสถ์โตไม่ทำเป็นโยมไม่โยมนะโยมมากันเยอะแยะเลยโบสถ์โตนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วลิเกก็กำลังจะเข้าแล้วนะโยมลิเกมายัง ตอนนี้เหลืออีก10 นาทีโยมก็รอความพร้อมของลิเก ลิเกเข้าไปก็จะเริ่มกันเลยช่วงนี้ใครยังไม่ได้กราบพระขอพรจุดธูปจุดเทียนก็ไหว้เลยนะโยมนะ เราแบ่งสรรปันส่วนเขาไปไหว้พระในโบสถ์ได้โยมอย่าต้องไปนั่งรับกันทั้งหมดมันเยอะแยะมันเยอะเลยคณะกรรมการเข้าไปดูด้วยนะโยมนะคณะกรรมการเขาจะจัดที่จัดทางด้วยถ้าเกิดตรงไหนขยับได้ก็ขยับนิดนึง แบ่งกันโยมโบสถ์โตไม่ทันนะโยมนะ ขอความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อโยมทุกคนทุกท่านเข้าไปดูในของลูกนะของบุตร ตอนนี้ก็จะมอบเวรประเคนใหม่ ให้คณะกรรมการได้ชี้แจงแถลงไข ว่าจะทำยังไงจะจัดยังไงแล้ว เราจะได้ปฏิบัติหน้าที่กันต่อไป ขอหยุดใช้เสียงไว้ก่อน ต่อไปก็จะมอบเวรให้กับ คณะกรรมการได้ชี้แจงแถลงไขกันต่อไป
ขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยังท่านพี่น้องนะครับที่จะ แก้บนลิเกนะครับเราจะแก้บนเป็นตัว นะครับเป็นโลงนะครับก็ นะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้3 ตัว3 รอบนะครับสำหรับรอบธรรมดานะครับถ้าไม่หมดเดี๋ยวเราจะเสริมให้ นะครับหมวดครับหมวด พอดีคุณสุกรีไม่อยู่ หมวดกิติ คุณสุกรีไม่อยู่ไปอยู่บนศาลา ท่านก็เป็น ผู้จัดการในอุโบสถนะครับ ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่แก้บนเป็นเวลานะครับเดี๋ยว เราจะให้รอบธรรมดาก่อน ส่วนเวลานั้นเดี๋ยวเราจะ เรียกรายชื่อของท่านนะครับเข้าไปทีละคณะหรือว่าทีละชุดนะครับก็ขอทำความเข้าใจนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับท่านที่แก้บนเป็นเวลานะครับคอยก่อนนะครับคอยก่อนเราจะให้ รอบธรรมดาก่อนนะครับ สำหรับทางด้านลิเกนะครับยังเหลือประมาณไม่ถึง10 นาทีนะครับถ้าท่านพร้อม ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญทางด้านลิเก วัดแดงน้อยนะครับวัดแดงน้อย